ถ้าเรามีจริงมันจะ ก็ชัดเจนนะ เข้าครม.วัน 1,500 ค่าชาร์จเนี่ยไอ้รูปแบบก็คงเป็นเหมือนกับ เราชนะนะคือก็คงเอาเข้าแอปเป๋าตังในการที่จะใช้นะครับเพื่อช่วยเหลือในภาคของเศรษฐกิจด้วยนะครับ แต่ในส่วนเม็ดเงินว่าจะเท่าไหร่ตกผลึกเนี่ยเดี๋ยวผมจะกลับไปที่กระทรวงการคลังอีกรอบหนึ่งนะครับว่าอย่างน้อยเนี่ยวันนี้ที่คุยเนี่ยคือท่านนายกให้นโยบายไปแล้วว่า ท่านนายก คิดว่าในมาตรา33คือคนในครอบครัวมาตรา33อย่างที่ผมบอกครับว่าท่านนายก เล็งเห็นแล้วว่าควรต้องให้ทุกคนตรงส่วนนี้เราก็ไม่อยากให้มามองว่า ตรงนั้นมีเงินฝาก500,000ขึ้นไปแล้วเป็นล้านไปแล้วทำไมมาเอาอีกแล้วก็ มีปัญหากันอีก ก็เลยขอคงเหลือเกณฑ์ไว้อันเดียวคือเอาเงินฝากนะครับ
คือแปลว่าเงินฝากถ้าเกิน500,000ไม่ได้
ก็ตรงส่วนนี้ผมขอเกณฑ์เดียวตัวเงินเนี่ย เดี๋ยวผมไปทำตัวเลขแต่ว่าอยู่ประมาณสัก เนี่ย ที่ผมเคยพูดไปไง 3,500 4,000 4,500 อยู่ประมาณเนี้ยเดี๋ยวผมไปดูตัวเลขนี้